โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้ไม่ได้เล่น Free Fire มาสักอาทิตย์หนึ่ง จะกลับมาถล่มโซน เอ๊ะ ไปถล่ม เอ๊ะ มาป่าเดียวดายแล้วกัน
My friends call me Hattrick.
ไม่ได้ หลายวันไปดูได้ฝีมือจะอยู่หรือเปล่า เบาเสียงเงินแม่งเสียงเกมโคตรดังอ่ะ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ เสียงที่แหบๆไม่ใช่อะไรนะนอนน้อยแล้วก็ตื่นสายด้วย อุ้ยแดงเถื่องอ่ะ โป่งอู้ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง เอาสังหารอีก พอตอนยิง ตอนยิงแบบขึ้นแดงเถือกมันก็ไม่ตาย เพราะแบบคืออัดตัวตายเลย ดาเมจนิดเดียว นี่ไง เอาลองเอาสไนไปเล่น โอเคก็กลับมาแล้วเมื่อกี้แหลกนิดนึง แหลก แบบค้างเลย ค้างแบบพริบตาอย่างเงี้ยของอะไรเข้ามาใหม่เนี่ย ไปไปลุยต่อคราวนี้ ลุยโซนดีกว่า ไม่เอาเบื่อแล้วอะ หาห้องไฮไลท์เล่น และหนึ่งหนึ่ง มีเขียวว่าหนึ่งหนึ่ง เอง โอ้ไม่ไม่ จำกัดกระสุนอีกไม่เล่น อยากแบบยิงหัวเนี่ยไฮไลท์จะเขียนแบบ ภาษาลาว เฮ้ยใครก็ได้ไปคนหนึ่งกดเลยกดเลยโลแปดมาวะอยากโดนโลแปดกระชากใจ โอเคตอนนี้ก็มาแล้ว ลงเลย อาจจะได้ยินเสียงแมว ว่าแมวนะข้างเลย เฮ้ย แมวจ้องจะเล่น อ้าวเอาแล้วไม่ได้เอาเพนกวินมา ได้อยู่ปืนน่ะ แต่ข้อเสียแม่งยิงยาก โอ้สเปซ ได้อยู่ ไม่ใช่ได้อยู่ได้เลยแหละ เดี๋ยวปืนนะยิงได้ แป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว ไม่มีไอวอลยังไม่พร้อม เฮ้ยเฮ้ยเจ้าคนเกรียน เมื่อกี้มายิงได้ไง ยังแบบไม่ได้ชกเลย ว่าจะสู้แถมยังไม่มีไอวอลเลย เนี่ยไอวอลมามาพร้อมแล้ว พร้อมดิ อยู่ไหนวะ ได้โลแปดยิงหัววะ อยู่ไหนวะ เออลูกซองพวงยิงได้ อยู่ไหนกันว่าคนอะ พร้อมเต็มที่แล้วนะเนี่ย อ้าวมีคนสังหารนี่ บงต้องใหญ่คนเหลือห้าคน ขับรถหาไอ้วอคนด้วย ถ้าเจอไอ้วออะไรก็ลองไปหาดู ยังไม่เจอใครเลยแต่ตอนนี้ โล่งไปหมดเลย แล้วคนนั้นมันก็หายหายตัวแล้ว เอออยู่นั่นเยอะ จะได้มาแข่งสักที อ้าว บอดแล้วน่ะ เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย แข่งดิ มา อู้แดงเถื่องอะ เฮ้ย แดงเถือกสองรอบไม่ตาย ทำไมแดงสองรอบไม่ตายวะ อ๋อหาห้องใหม่นะ กลับมาแล้วเมื่อกี้โดนเม็ดเดียวเลย ไอ พี เอส เหรอ เฮ้ยอย่าเข้าอ่ะ ห้องไฮร้อย มีบ้าง นี่ห้องไฮไลท์ รับของรอแล้วกัน อย่างนั้นเราเดี๋ยวตัดไปตอนที่ขึ้นเครื่องบิน โอเคมาแล้วรอโคตรนาน ลงเลยละกัน โอเคเรา ปืนวันช็อตอยู่เนี่ยวะ อยากเจอไอ้วอลแล้ว กูเนี่ยเจอแล้ว พอไหมเนี่ย แค่นี้ก็พอ เจอรถแหละขับรถหาคนแม่ง มานี่ของเลยมาแบบเนี่ยเจอคนละ มีของ คนมาดิดิ ไม่เจอแล้วไอ้เหี้ยเจอคนละ ยังยังยังมานี่มานี่ โอเค หวังว่าจะไม่โดนเม็ดเดียวอีกนะ ต้องป้องกันไว้ให้ดี เฮ้ยแหลกว่ะ เฮ้ย มันเป็นนะมันแหลกจังวะ ไอ้วอลมันวับวับแล้วคนก็วับ โอ้ แดงเข้าร้อยสิบสาม เหลืองเข้าสองสองล้านกว่า ปั๊มยารัวๆไป เฮ้ยแหลกไม่เอา เฮ้ยแดงเกือบ เจ็บสุดๆ น่ายิงดีนะ ทำไมมันนานจังวะ เฮ้ยแรงจัด นี่ครั้งแรกนะเนี่ยลงห้องไฮไลท์ไปหนึ่งใครทักมา ต้นน้ำไม่เอา เจ็บ เจ็บ โอ้ เหมือนจะปิดแล้ว อ้าวตัวปิด <laughs> ตัวปิดขอโทษ ตัวปิดเฉย มาอีกคนมา ถอดกระเป๋าดีกว่า มาแล้ว บอก คนนี้เต็งว่ะ ดูทรงแล้ว โอ้โห ดูหมวกที่เกือบแตกอะคมจัด แต่เกาะแตกไปแล้ว โอ้โหแหลกเป็นข้าวเจ้าอะไรไม่รู้เลย ถ้าได้ลูกสองพวงนะยิงมันกว่าเดิมสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเมื่อกี้แหลก อยู่สิใด อยู่ไหน ไหนวะ ปุ่ง อุ้ยเกือบโดนนะน่ะ โอ้แดงเถือก อยู่มุมสูงได้เปรียบ จะยิงหัวง่าย เฮ้ยนานแล้วนะเนี่ย เป็นการที่ยิงกันแบบ ห้องไฮไลท์ที่ยาวนานที่สุด เมื่อไหร่จบวะเนี่ย แต่ก็แหลก หายไปอีก โอ้โคตรเจ็บ เจ็บสุดๆ ยิงกันไม่แตกสักทีอ่ะ ดูยาก็ไม่มีด้วย โดนอัดตัวแตก แน่เลย นั่ง โอ้ โดนคนอื่นยิงตาย โอ้โห มายิงทำไมวะเนี่ย ตายเฉยเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบายนะ แมงยุงกัดจะเป็นไข้เลือดออกแล้ว